10 เรื่องจริงน้าต๋อย เซมเบ้ในวงการการ์ตูนของไทยแน่นอนว่าเด็กยุค 90 รวมถึงเด็กยุคปัจจุบันจะต้องรู้จักชื่อของน้าต๋อย เซมเบ้หนึ่งในฮีโร่ของเด็กไทยทั้งประเทศที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนและตกหลุมรักในเสียงพากย์การ์ตูนของเขาวันนี้ The Bible จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับน้าต๋อย เซมเบ้ให้มากขึ้นอันดับที่ 10 ชื่อจริงของน้าต๋อย เซมเบ้ตั้งแต่เด็กๆใครก็เรียกน้าต๋อย เซมเบ้ว่าน้าต๋อยแต่ว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่าชื่อจริงของผู้ชายคนนี้ก็คือนิรันดร์บุญยรัตน์พันธ์นั่นเองและปัจจุบันคุณนิรันดร์หรือน้าต๋อย เซมเบ้ก็มีอายุ 60 ปีแล้วซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำงานด้านการพากย์การ์ตูนต่อไปเรื่อยๆแม้ก่อนหน้านี้จะต้องป่วยหนักเผชิญกับโรคร้ายก็ตามอันดับที่ 9 หน้ากากเสือคือการพากย์การ์ตูนเรื่องแรกในชีวิตน้าต๋อย เซมเบ้พากย์การ์ตูนครั้งแรกในชีวิตกับเรื่องหน้ากากเสือซึ่งเขารับบทเป็นนาโอตะอาเตะนอกจากนี้น้าต๋อยยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าการ์ตูนเรื่องหน้ากากเสือนี่แหละที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขารู้ว่าการ์ตูนญี่ปุ่นนั้นมีสาระครบถ้วนไม่ได้มีแต่ความบันเทิงเพียงอย่างเดียวและเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้น้าต๋อย เซมเบ้มีแรงบันดาลใจในการพากย์การ์ตูนและเขาอยากเดินบนเส้นทางนักพากย์ตลอดมาอันดับที่ 8 แจ้งเกิดด้วยบทของดร.โนริมากิเซมเบ้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหากใครได้เห็นดร.โนริมากิเซมเบ้ในการ์ตูนดร.สแลมกับหนูน้อยอาราเล่ก็คงต้องนึกถึงภาพของน้าต๋อย เซมเบ้ขึ้นมาทันทีเพราะนี่แหละคือบทที่ทำให้น้าต๋อยนั้นแจ้งเกิดกับเด็กไทยทั้งประเทศเพราะเมื่อก่อนใครๆก็ต้องตื่นมาฟังเสียงของดร.สลัมแน่นอนว่าตัวละครนี้น้าต๋อยเองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นครูของเขาที่ทำให้เขาแจ้งเกิดจากการพากย์สไตล์นี้ซึ่งเป็นสไตล์ตลกมากขึ้นอันดับที่ 7 น้าต๋อย เซมเบ้เคยพากย์เกม Tales Runner หากใครจำได้ละก็มีช่วงหนึ่งที่เกม Tales Runner ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองลูกเด็กเล็กแดงติดกันงอมแงมและในประเทศไทยเองนั้นน้าต๋อย เซมเบ้ก็ได้รับเลือกให้ทำเสียงเวอร์ชั่นภาษาไทยให้กับเกม Tales Runner ในตัวละครที่ชื่อว่า Big Po ซึ่งความจริงข้อนี้น้อยคนนักที่จะรู้ว่าน้าต๋อยเคยฝากผลงานเสียงพากย์เวอร์ชันนี้เอาไว้เพราะบางคนเล่นเกมไปก็ยังไม่รู้เลยว่าเสียงนี้เป็นเสียงของน้าต๋อยอันดับที่ 6 พากย์การ์ตูนญี่ปุ่นมาทั้งหมด 51 เรื่องน้าต๋อย เซมเบ้ได้ฝากฝีมือไว้ในการพากย์การ์ตูนญี่ปุ่นตั้งแต่เข้าวงการมาทั้งสิ้น 51 เรื่องแต่เรื่องที่จะคุ้นหูหน่อยก็คงเป็นเรื่องโดเรมอนที่เขาพากย์ไจแอนท์โมริโคโกโร่ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่อินุยาชะและเรื่องดราก้อนบอลที่น้าต๋อยรับบทเป็นซุนโงกุลสุดเท่ของเรานั่นเองซึ่งก็มั่นใจครับว่าเด็กๆที่เติบโตมาจากยุค 90 และปี 2000 ต้นๆจะต้องคุ้นเคยกับเสียงพากย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวการ์ตูนเหล่านี้อย่างแน่นอน อันดับที่ 5 สุนัขของน้าต๋อยมีชื่อว่าโนบิน้าต๋อยนั้นเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตั้งแต่ตัวเขาเริ่มป่วยเขาก็เคยพยายามทำงานให้ลดลงและปล่อยวางบ้างแต่ตอนนี้ก็มีเจ้าโนบิสุนัขที่น่ารักอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านซึ่งแน่นอนว่าการตั้งชื่อสุนัขตัวโปรดของน้าต๋อยเซมเบ้ก็ต้องตั้งตามชื่อของโนบิตะตัวละครตัวโปรดที่น้าต๋อยชื่นชอบจากเรื่องโดราเอมอนการ์ตูนยอดนิยมตลอดกาลของเด็กไทยนั่นเองซึ่งตอนนี้น้าต๋อยก็ไม่เหงาแล้วครับเพราะว่ามีเจ้าโนบิอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านทุกวันเลยอันดับที่ 4 น้าต๋อย เซมเบ้เคยเลิกพากย์การ์ตูนครั้งแรกในปี 2554 ได้ยินไม่ผิดหรอกครับน้าต๋อยเองหลังจากพากย์การ์ตูนมาอย่างยาวนานเจ้าตัวก็ต้องเลิกพากย์การ์ตูนไปรอบแรกในปี 2554 จากคลิปสัมภาษณ์ในทีวีน้าต๋อย เซมเบ้เผยว่าการพากย์การ์ตูนนั้นต้องใช้เสียงโหดกว่าการพากย์รูปแบบอื่นมากเดี๋ยวเมื่อเกิดอาการหอบหืดขึ้นก็ทำให้ไม่สามารถฝืนใช้เสียงแบบเดิมได้อีกต่อไปนอกจากนี้หากอยู่ในห้องพากย์ที่มีอุณหภูมิราว 25 องศาตัวน้าต๋อยเองก็จะอึดอัดหายใจไม่ออกเป็นปัญหาด้านสุขภาพของตัวน้าเขาเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาจึงเลิกพากย์การ์ตูนไปก่อนแต่ก็ยังคงรับพากย์หนังเกาหลีหรือหนังจีนแทนอันดับที่ 3 น้าต๋อย เซมเบ้เชื่อว่าโลกนี้ไม่มีใคร born to be หรอกนะครั้งหนึ่งน้าต๋อยเคยเผยปรัชญาชีวิตของตัวเองว่ากว่า 40 ปีที่ทำงานมาผมเรียนรู้ว่าคนที่จะเกิดมาเพื่อเป็นอะไรสักอย่างมันไม่มีหรอกแต่ชีวิตของทุกคนมันอยู่ที่การฝึกฝนอย่างมากมายมหาศาลการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยและความพยายามยืนหยัดทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่ตัวของน้าต๋อยนั้นพากย์การ์ตูนสนุกนั่นเป็นเพราะการฝึกฝนในการทำงานสิ่งสำคัญคือเราต้องมีความรักในการทำงานทำบ่อยๆจนเกิดความเคยชินทำจนคิดว่าอยากให้คนดูเราสนุกอยากให้เขามีความสุขนั่นต่างหากล่ะอันดับที่ 2 น้าต๋อย เซมเบ้คือนักพากย์ที่น่ารักที่สุดในโลกแม้น้าต๋อยจะป่วยหนักจนน้ำหนักลดฮวบลงเป็น10 กิโลแต่ล่าสุดเขาก็ยังคงเขียนจดหมายตอบแฟนเพจบนแฟนเพจน้าต๋อย เซมเบ้แฟนเพจเนื่องจากต้องการตอบแทนน้ำใจของแฟนคลับที่ห่วงใยกันเสมอมาและปัจจุบันแม้น้าต๋อย เซมเบ้จะหายดีแล้วก็ยังคงทักทายแฟนคลับในเพจอยู่เป็นประจำรวมถึงยังมีการขายสินค้าต่างๆเพิ่มมาอีกด้วยในเพจของน้าต๋อยใครเป็นแฟนๆการ์ตูนก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับอันดับที่ 1 ปัจจุบันน้าต๋อยกลับมาพากย์การ์ตูนอีกครั้งแล้วปัจจุบันก็มีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างของน้าต๋อยก็คือตัวน้าเองได้กลับมาพากย์การ์ตูนอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายจากการพากย์การ์ตูนไปนานโดยน้าต๋อยรับบทเป็นออไมผลงานการพากย์เสียงจาก My Hero Academia กับซีนในตำนานเจ้าของวลีเด็ดเธอเองก็เป็นฮีโร่ได้นะสร้างความคึกคักและดีใจให้กับวงการการ์ตูนอีกครั้งที่ไอคอนของเราเด็กๆในยุค 90 กลับมาให้เสียงโลดแล่นในวงการก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เรื่องจริงของน้าต๋อย เซมเบ้ขวัญใจเด็กๆยุค 90 ยอดนักพากย์การ์ตูนที่สุดของเมืองไทย หากเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ฝากกด sub ให้กับช่อง The Bible ของเราด้วยนะครับ รับรองว่ามีคลิปดีๆมาฝากอีกเพียบสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ